ข่าวด่วนแจ้งประชาชนที่ใช้บัตรทอง สามสิบ บาท ประจำวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำคัญมากดูด่วนก่อนพลาด สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ โดยข่าวนี้ก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาจากเพจ Facebook รัชดาธนาดิเรกรองโฆษกรัฐบาลด้วยนะคะ ซึ่งทางเพจก็ได้โพสต์ข้อความไว้ว่า ทางเลือกใหม่ ผู้ใช้สิทธิบัตรทองรักษา สี่สิบสอง กลุ่มโรค แบบผู้ป่วยนอกพบแพทย์ทางไกลผ่าน สี่ แอปสุขภาพ ได้นำร่องพื้นที่กทม รักษาโรคทั่วไปก่อน สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สปสช เปิดทางเลือกใหม่ให้กับผู้ใช้สิทธิบัตรทอง โดยขยายบริการการแพทย์ทางไกล เทเลเมดิซีน ในลักษณะผู้ป่วยนอกทั่วไป โอ พี Telemedicine ครอบคลุมรักษา สี่สิบสอง กลุ่มโรคและอาการ พร้อมร่วมมือกับผู้ให้บริการแอปพลิเคชันสุขภาพดิจิทัล สี่ แอปได้แก่ หนึ่ง แอป Good Doctor เทคโนโลยี Good Doctor โดย จี ดี ที คลินิกเวชกรรม สอง แอปคลินิก คลินิก โดยคลินิกเฮลท์คลินิกเวชกรรม สาม แอปหมอดี หมอดี โดยทีวีบริรักษ์คลินิกเวชกรรม สี่ แอปซาลูเบอร์ เอ็ม ดี ซาลูเบอร์ เอ็ม ดี โดยสุขสบายคลินิกเวชกรรม เพื่อดูแลผู้ใช้สิทธิบัตรทอง สามสิบ บาท ที่รวดเร็วสอดคล้องกับวิถีชีวิตใหม่ ลดความแออัดของโรงพยาบาล เบื้องต้นจะนำร่องบริการให้ผู้ป่วยโรคทั่วไป เฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานครก่อน บริการการแพทย์ทางไกลที่สปสช.ดำเนินการนี้ เป็นการให้บริการด้านสุขภาพที่มีมาตรฐานบริการ โดยผู้ที่ร่วมให้บริการจะต้องได้รับใบอนุญาตให้ประกอบกิจการสถานพยาบาล สพเจ็ด ที่ระบุมีการบริการการแพทย์ทางไกล และสามารถให้บริการการแพทย์ทางไกลได้ตามประกาศกระทรวงสาธารณสุข พร้อมมีระบบพิสูจน์ตัวตนยืนยันการใช้สิทธิผู้ป่วยก่อนรับบริการ มีแพทย์ที่พร้อมให้บริการและมีระยะเวลาของการให้บริการประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีต่อครั้ง หรือจนกว่าแพทย์จะสามารถวินิจฉัยและสั่งการรักษาได้ นอกจากนี้ผู้ให้บริการต้องมีร้านยาเครือข่ายบริการที่จัดส่งยา พร้อมทั้งให้คำแนะนำและติดตามการใช้ยาให้กับผู้ป่วย ได้ตามมาตรฐานวิชาชีพเภสัชกรรมที่สภาเภสัชกรรมกำหนด โดยส่งยาถึงผู้ป่วยภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังเข้ารับบริการ ทั้งนี้ สี่สิบสอง กลุ่มโรคและอาการมีดังนี้ หนึ่ง ข้อเสื่อมหลายข้อ สอง ตาแดงจากไวรัส สาม ตาแดงจากไวรัสที่มิได้มีรหัสระบุรายละเอียด สี่ ข้อเสื่อมโดยทั่วไปปฐมภูมิ ห้า เนื้อเยื่ออักเสบ หก วิงเวียนมึน เจ็ด ปวดศีรษะ แปด อาหารเป็นพิษจากเชื้อแบคทีเรียอื่น เก้า อาการท้องร่วง สิบ กระเพาะและลำไส้อักเสบจากการติดเชื้อ สิบเอ็ด ไข้ไม่ทราบสาเหตุ สิบสอง ความผิดปกติของระบบการทรงตัวของหู สิบสาม โรคตากุ้งยิงและตุ่มอักเสบเรื้อรังที่หนังตา สิบสี่ การอักเสบของเยื่อบุตา สิบห้า การติดเชื้อไวรัสที่มิได้ระบุรายละเอียด สิบหก กล้ามเนื้อเคล็ด สิบเจ็ด ติดเชื้อไวรัสไม่ระบุตำแหน่งที่เป็น สิบแปด ข้ออักเสบข้อเดียวที่มิได้มีระบุรายละเอียด สิบเก้า เยื่อบุจมูกและลำคออักเสบเฉียบพลัน หวัดธรรมดา ยี่สิบ ไข้ไม่ระบุชนิด ยี่สิบเอ็ด เวียนศีรษะบ้านหมุนเฉียบพลันแบบไม่รุนแรง ยี่สิบสอง ปวดท้องช่วงบน ยี่สิบสาม การติดเชื้อทางเดินหายใจในส่วนบนแบบเฉียบพลันหลายแห่งพร้อมกัน ยี่สิบสี่ ลมพิษ ยี่สิบห้า ปวดท้องและปวดอุ้งเชิงกราน ยี่สิบหก เยื่อบุตาอักเสบเฉียบพลันที่มิได้ระบุรายละเอียด ยี่สิบเจ็ด ลมพิษที่มิได้ระบุรายละเอียด ยี่สิบแปด ปวดหลังส่วนล่าง ยี่สิบเก้า คออักเสบเฉียบพลัน สามสิบ ต่อมทอนซิลอักเสบเฉียบพลัน สามสิบเอ็ด คออักเสบเฉียบพลันที่มิได้ระบุรายละเอียด สามสิบสอง การติดเชื้อทางเดินหายใจในส่วนบนแบบเฉียบพลัน สามสิบสาม กระเพาะอาหารอักเสบที่มิได้ระบุรายละเอียด สามสิบสี่ อาการปวดท้องอื่นๆและอาการปวดท้องที่ไม่ระบุ สามสิบห้า ข้ออักเสบหลายข้อที่มิได้ระบุรายละเอียด สามสิบหก ต่อมทอนซิลอักเสบเฉียบพลันที่มิได้ระบุรายละเอียด สามสิบเจ็ด เยื่อจมูกอักเสบจากการแพ้ที่มิได้ระบุรายละเอียดปวดกล้ามเนื้อ สามสิบแปด เยื่อจมูกอักเสบจากการแพ้หรือการเปลี่ยนอากาศ สามสิบเก้า ข้ออักเสบแบบอื่น สี่สิบ ไซนัสอักเสบเฉียบพลัน สี่สิบเอ็ด ไซนัสอักเสบเฉียบพลันที่มิได้ระบุรายละเอียด และ สี่สิบสอง การติดเชื้อโควิด สิบเก้า กลุ่มสีเขียวที่มีอาการเจ็บป่วยเล็กน้อย สำหรับคลิปนี้ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ